มีคนถามเรื่องจักแร้เยอะมากว่าใช้อะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะคะ ว่าดิฉันใช้อะไรนะนี่ค่ะ ทุกคนค่ะเป็นตัวนี้นะคะเขามีขายที่โลตัสด้วยนะจ๊ะทุกคนไปหาตามกันได้เด้อชื่อว่า
น้อง
Ri en นะคะ ทุกคนค่ะอันนี้ก็มาจัดไปเลยนะคะสามตัวนะคะ จุกๆไปเลยนะคะ อันนี้ฉันใช้แบบว่าเป็นเซตไปเลยนะทุกคนนะคะ
step แรก
ก็จะเป็นการ scrub ผิวก่อนเลยนะคะ ทุกคนค่ะเขาจะเป็นแบบเม็ดๆแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะจะบอกว่าหอมมากคือกลิ่นคือดีมากทำแบบนี้ไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งก็ได้นะต่อมา step ที่สองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น essence นะคะ ทุกคนช่วยให้รูขุมขนเราเนี่ยเรียบเนียนขึ้นจ้าใครที่แบบรูขุมขนกว้างหนังไก่เยอะเนี่ยควรใช้นะจ๊ะตัวนี้เขาจะเป็นการเตรียมผิวนะคะ
ก็จะช่วย
ให้พร้อมกับการบำรุงนะคะ ทุกคนค่ะใช้กับสำลีแบบนี้เนาะแล้วก็เช็ดเช้าเย็นไปเลยนะจ๊ะทุกคนจ้ะ step ที่สามเนาะตัวนี้จะเป็นการบำรุงจ้าช่วยอะไรบ้างคือตัวนี้เขาจะช่วยให้ผิวเราเนี่ยนุ่มขึ้นเนาะแล้วก็แบบช่วยปรับให้มันกระจ่างใสขึ้นอ่ะเดี๋ยวแกดูข้างที่ทาแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวฉันจะให้ดูข้างที่ยังไม่ทาเห็นไหมเห็นความแตกต่างสุดๆมาหลายตัวมากตัวนี้คือ
ถามว่าเขาช่วยอะไร
work สุดที่สนใจนะคะ
ส่วนใคร
หาซื้อตามโลตัสใกล้บ้านได้เลยนะคะ